ครับกับสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันหวยออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> อากาศเปลี่ยนกับคนก็เปลี่ยนไปนำอากาศนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ระมัดระวังเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อากาศเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่เสียดดีกับ เปลี่ยนเสียงแล้วนะครับเปลี่ยนหวัดแล้ว แพ้อากาศไว้นะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีกับจิพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ มาตามนะครับ ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับขออนุญาตนั่งเบาก่อนนะครับเพราะว่าเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชมบรรยากาศไปนำ ยามมื้อเช้านะครับ รับวิตามินจาก แสงแดดอุ่นๆก่อนพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ามันหนาวครับอยู่บ้านเซียนนาดี ฝนตกเราก็หนาวนะครับ อากาศเปลี่ยนพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเดินทางไปไสมาไสนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมใส่แมสเด้อนะครับ ได้ยินข่าวว่าสายพันธุ์ใหม่มาแล้วนะครับโควิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ระมัดระวังให้ดี รักษาสุขภาพให้ดีนำนะครับ ครับลาวพัฒนานะครับปู่โคราชนะครับรอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วปู่โคราชเข้าสองสี่ตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับปู่โคราชนะครับ รอบที่แล้วนะครับเนาะเลขวิ่งเลข วิ่งกับบ่เขานะครับมาเขาตะเลขชุดจับคู่นะครับของปูนะครับเพราะว่าปูให้เด่นกับ เก้ากับศูนย์นะครับ ถ้าเป็นปูให้เด่นหลักสองนี่ เขาเต็มๆนะครับพี่น้องที่ตอนนี้ก็ตรงๆนะครับพี่น้องที่ลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ เพราะว่ามาเบิ่งผลหวยลาวออกสักวันพี่น้องที่ผลหวยลาวออกตัวใดนะครับ ครับนี่คือผลหวยลาวออกนะครับ แปดสองหนึ่งเจ็ดสองสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดสองหนึ่งเจ็ดสองสี่เลขล่างออกหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มีผู้โชคผู้หมานบ่กับปู่โคราชนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับต่องวดนะครับงวดประจำวันที่สิบห้านะครับ เดือนมกราคมสองห้าหกเจ็ดโค้งสุดท้ายนะครับของปู่นะครับเน้นๆให้ กระชับเขาก็เก้านะครับสามหางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสี้ยนดีขออนุญาต คุยกันแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ชมบรรยากาศ อยู่ หน้าบ้านสวนของเซียนนาดีก่อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาไออุ่นจากแสงแดดก่อนนะครับ ออกมาหดผักคือเก่าตามเคย บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศดีนะครับแดดอุ่นๆพอดีครับพี่น้องซี่ท้องฟ้าโปร่งนะครับ ว่านเมื่อก่อนนี่ฟ้าครึ้มครับฝนตกนะครับพี่น้องซี่ บรรยากาศ เอาก็แวะมานั้นผักของเซียนนาดีคือเก่าหมุนไปใส่พอตอนนั้นผักนะครับพี่น้องซี่ ปลูกผักหลายนะครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชงวดประจำวันที่สิบห้าเดือนมกราคมนะครับสองห้า หกเจ็ดนะครับพี่น้องพี่ สองห้าหกเจ็ดวิ่งลูดที่ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกเด้อพี่น้องพี่เด้อนะครับเลขวิ่งเลขลูดนะครับ เลข จับคู่นะครับห้าเจ็ดนะครับ ปู่บอกให้ไปกลับพร้อมนะครับห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับหกเจ็ดเจ็ดหกหกห้าห้าหกนะครับพี่น้องพี่ ครับติดเบิ้ลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ติดเบิ้ลก็จะมี ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ด ครับรอบนี้ปู่มั่นใจนะครับ ปู่มั่นใจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้ จัดได้จัดไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งรับประกันให้เลยว่าปู่บอกนะครับ ไม่มีหลุดนะครับเลขวิ่งนะครับ แต่กระลุดอยู่ดิพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้วนะครับ แต่กระลุดอยู่แต่ชุดจับคู่นะเขาครับ ชุดจับคู่นะเขาครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาสองสี่นะครับ ตะกอนปู่เห็ดเป็นสูตรบนสูตรล่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขอาจสิหลายแต่ว่ารอบ ต่อมานะครับปู่ก็เลยกระชับลงให้ให้มันเหลืออยู่เก้าคู่นะครับ เหลือเก้าคู่ก็บ่ถือว่าหลายเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเรียกลาวพัฒนาเพราะว่าเฮาให้น้อยโตนะครับมันก็มีโอกาสหลุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปด้านนี้นะครับเสี้ยนดีก็ยังพันในหดอยู่พักเอาทำคลิปก่อนนะครับ ครับอยู่ไหหน้า ไหหน้าก็ปลูกนะครับด้านหลังก็ปลูก ปลูกทุกมองนะครับ <laughs> โอ้ยเป็นหวัดครับพี่น้อง เอฟ ซี อากาศเปลี่ยนแปลงรักษาสุขภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ห้ามไข้ครับ ห้ามไข้ห้ามป่วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้ ไปเจ็บเปลี่ยนเดือนนู้นมากนะครับทั้ง เวลาไปนอนโรงพยาบาลนะครับบ่มีญาติเฝ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพราะเซียนนาดีเคยเจอมาแล้วนะครับเพราะว่าพี่สาวก็ ทั้งโรงพยาบาลนะครับเพิ่นก็บ่ให้เฝ้านะครับ บ่มีญาติเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับ สรุปแล้วก็คืออย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคน เอาแคปหน้าจออีกรอบนึงครับแคปหน้าจออีกรอบหนึ่งนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะนั่งอยู่มุม มุมโฮมใหม่นะครับมัน แดดบ่ส่องนะครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณปู่โคราชนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับในเซียนนาดีได้ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ฟันเน้นๆโค้งสุดท้ายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดนะครับเนาะแต่ว่าเซียนนาดีมักคือกันนะครับอยู่ในนี้นะครับเลขไปในสามตัวนี้ก็ มักทุกตัวนะครับพอมีโอกาสมาของปู่อยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับหลังจากวันนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นรัฐบาลไทยนะครับเซียนนาดีก็จะมา ทบทวนทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เซียนนาดีได้ไปตามล่าเลขเด็ด รัฐบาลไทยให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับก็จะมาสรุป ให้พี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้นำนะครับ กับชุดรัฐรัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ <coughs> ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ